ครับสวัสดีตอนเย็นวันที่ 17 นะครับ กรกฎาคม 2566 นะครับ มาดูดอกชวนชมกันนะครับ พอดี กลับมาจากส่งของนะครับ โอ้โหนะครับ กระดาษหมดนะครับห่อส่งของก็ส่งไม่ครบคนด้วยครับ แล้วเหลืออีกเจ้าที่ส่งวันเจ้าที่สั่งวันนี้นะครับ กับเจ้าเหลืออีกเจ้าหนึ่งนะครับ โอ้ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็ส่งไปได้ <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะครับ คนที่สั่งวันนี้นะครับ ก็ต้องเลื่อนส่งไปพรุ่งนี้เนาะนะครับพรุ่งนี้หรือเมื่อรืนนะครับ เพราะว่ากระดาษหมดจริงๆนะครับ เอ้า วันนี้ก็เลยพามาดูต้นนี้ก่อนนะครับ นะครับ พามาดูต้นนี้นะครับ โอ้โหนะครับ สวยงามจริงนะครับ นี่นะครับ อะไรครับ คาราเมลครับ เหลืองแสงเทียนนะครับ ตอนนี้คือถ่ายช่วงดอกเขากำลังบานแบบยังไม่สุดนะครับ พอดีมันมีความละมุนนะครับ มีความละมุน มีความแบบสวยงามนะครับ ก็เลยถ่ายให้ดูก่อนนะครับนี่ช่วงบานยังไม่สุดนะครับ แต่ถ้าบานสุดแล้วนะครับ สีเขาจะออกจืดกว่านี้นิดนึงนะครับ ออกจางๆนะครับ อันนี้ดอกตูมก็เต็มต้นเลยนะครับ อันนี้เป็นต้นตอฮอลแลนด์นะครับฮอลแลนด์นะครับ เป็นกิ่งนะครับ เป็นกิ่งฮอลแลนด์นะครับ ผมนี่นะครับ เป็นกิ่งฮอลแลนด์เสร็จปั๊บผมก็ ตั้งแต่เริ่มเด็กเลยนะ ตั้งแต่ผมปักชำมานะครับ ก็เริ่มเลี้ยงมาครับ แล้วก็มาเอ็นขึ้นมานะครับ เอ็นขึ้นมาผมก็มานั่ง ตรงนี้เลยนะครับ มานั่ง เขาเรียกว่าอะไรนะเรืองแสงเทียนเนี่ยนะครับนะพอดีมันวันนี้มันออกดอกนะครับ ในรอบ1 ปีนะครับ ตอนแรกมันยังสะสมอาหารไม่เยอะนะครับน้องก็ธรรมดานะครับ กิ่งเสียบกิ่งชำเนาะ ยังสะสมอาหารไม่เยอะนะครับ มันก็ดอกยังไม่เยอะนะครับ มาตอนนี้มันก็เริ่มแข็งแรงนะครับ ก็เลยเห็นดอกนะครับสวยๆอย่างนี้นะครับ ก็เลยเอามาอวดกันนะครับเนาะเอามาให้ชมกันนะครับ อีกต้นหนึ่งต้นนี้ก็เสียบไว้นะครับ ดอกบานไม่สุดต้นนี้นะครับ แต่ไหนเลยจะสู้ต้นนี้นะครับ นี่ต้นนี้นะครับ ดูนะครับ นะครับ แดงนะครับ แดงตัวนี้นะครับมาดูนะครับ สวยงามจริงๆนะครับ นะดู เนี่ย ดูนะครับ โอ้โหนะครับ สวยจริงๆนะครับ นี่ แต่ต้นนี้เป็นแผลนะครับต้นนี้เป็นแผลคือมันดอกมันเยอะนะครับ แต่ มันเน่านะครับ ที่โดน โดนอะไรไม่รู้มันเน่าตรงกลางเนี่ยนะครับ เนี่ย รอยเน่าตรงกลางเนี่ยนะครับ แล้วมันก็เป็นรูเป็นโพรงเลยนะครับ แต่ที่ผมชอบมันก็คือ ดอกมันสวยนะครับ ดอกมันสวยผมก็เลยเก็บมันไว้นะครับตัวนี้นะครับ นี่ สวยงามจริงนะครับ เอ้าแล้วใครแต่ใครถ้าใครอยากได้มันก็ยังมีเหลือนะครับ <laughs> เมื่อเช้านี้รีวิวไปแล้วนะครับ ต้นสองต้นนี้นะครับ ต้นนี้มีผู้ใหญ่ใจดี มีผู้อุปการะคุณเอาไปรับไปเลี้ยงแล้วครับ ต้นนี้นะครับ เหลือสองต้นนี้นะครับ ดอกใหญ่เหมือนกันนะครับ แต่มันเป็นแฟนซีนะครับนี่ ดอกนะครับ ดู ดอกขนาดนี้เลยนะครับแดงแล้วก็ม่วงแล้วก็ชมพู นะครับแดงม่วงชมพูนะครับก็มีอยู่3สีนะครับโขดก็ลักษณะอย่างนี้นะครับ แบบนี้นะครับผมโขดก็ประมาณนี้นะครับนะ ก็ราคาตอนเมื่อเช้านี้ผมบอก450 บาทเนาะนะครับ450 บาทส่งฟรีนะครับไม่มีค่าส่ง ตัวนี้ก็450 บาทส่งฟรีนะครับ รับ2ต้นไหมครับนะข้อเสนอดีๆรับ2ต้นนะครับเอาไป800ส่งฟรีนะครับ รับ2ต้นนี้800ส่งฟรีนะครับ ต้นนี้ก็จะมีแดงเหลืองม่วงนะครับอันนี้กำลังบาน Black Red นะครับ กำลังจะบานนะครับ แต่ต้นนี้เหลืองนะครับ ต้นนี้ม่วงนะครับม่วง นะครับ2ต้น800นะครับถ้าใครรับก็ลองทักมานะครับ0980083074นะครับ0980083074นะครับจากช่อง Bakhthong channel เด้อนะครับ พาไปดูต้นไหนอีกนะครับต้นนี้ยังไม่มีใครรับนะครับ300 บาทนี่ครับ Black Red นะครับทั้งต้นเลย Black Red ทั้งต้นเลยนะครับนี่ เป็นพุ่มเป็นพวงเลยนะครับนี่ ทั้งต้นเลยนะครับ300 บาทนะครับส่งฟรีด้วยนะครับยังไม่มีใครรับนะครับ มาต้นนี้นะครับ ต้นนี้ยังไม่มีใครรับเหมือนกัน นะครับอะไรนี่นะครับ นี่ต้นนี้นะครับต้นนี้ดอกเล็กนะครับมันไม่สมบูรณ์นะครับที่จริงมันดอกใหญ่กว่านี้อยู่หรอกนะครับ สองต้นนี้มีคนรับไปแล้วนะครับ คุณพี่อะไรนะ รับไปแล้วนะครับผมนะเหลือต้นเอี้ยวนะครับโขดเอี้ยวต้นนี้นะครับ นี่โขดเอี้ยวต้นนี้นะครับ ยังไม่มีใครรับนะครับนี่เห็นไหม นะครับ สวยงามนะครับต้นนี้นะครับ แต่ต้นนี้มัน ราคานี่หน่อยนะครับ450 บาทนะครับส่งฟรีเหมือนกันนะครับ มาต้นนี้300 บาทนี่ส่งฟรีนะครับนี่ ต้นนี้นะครับ กระถางที่4นะครับ ยังไม่มีใครรับนะครับ โอเคครับผม0980083074นะครับ0980083074นะครับไปจะพาไปเยี่ยมชมแดงอุดมทรัพย์นะครับผม เดี๋ยวผมจะรอลุ้นดอกต้นนี้นะครับ นี่นะครับจะรอลุ้นนะครับว่ามันจะสวยงามขนาดไหนนะครับอันนี้มีดอกสีเหลืองแล้วตัวนี้เป็นดอกสีขาวสีขาวอมชมพูนะครับผมจัดทรงไปอย่างนี้นะครับ ก็รอลุ้นก่อนนะครับว่ามันจะดอกมันจะสวยขนาดไหนนะครับไม่รู้ว่ามันจะได้เห็นดอกไหมนะครับแต่ว่ามันน่าจะได้เห็นแหละนะครับเนี่ย ก็ เนาะเพราะว่าดอกมันก็โอ้โหไม่ใช่ลงอีกเลยเหรอครับนี่ ท่านผู้ชมนะครับ รอยเจาะแล้วนะครับนี่ เผลอไม่ได้เลยนะครับนี่ รอยเจาะนี่นะครับฝั่งนี้ก็ลอยแล้วนี่นาน เห็นไหม นี่แบบนี้เผลอไม่ได้เลยนะครับ ขนาดพ่นนะครับเดี๋ยวสงสัยวันนี้ต้องได้ฉีดยาอีกแล้วบ้างนี่ นะครับไอ้พวกแมลงปากดูดแมลงพวกนี้โอ้เยอะแยะนะครับผมนะ เอามาดูแดงอุดมทรัพย์นะครับต้นนี้นะครับ สวยงามไหมครับ นี่ นะครับโอ้โหครับ แดงบานดีจริงๆนะครับนี่นะครับ อันนี้รอบที่สองแล้วนะครับ ที่มันบานขึ้นมานะครับ รอบที่สอง รอบที่สองรอบที่สาม รอบแรกอะไม่เห็นดอกนะครับ เพราะว่าเจอ พวกเพลี้ยไฟพวกอะไรเนี่ยครับ รอบแรกไม่ค่อยเห็นดอก อันนี้มาเจอรอบที่สองรอบสองอะเห็นดอก แล้วรอบที่สามนี่คือรอบนี้นะครับ รอบที่สามนี่คือออกดอก นะครับ รอบที่สามนะครับ นะครับ ดอกก็ยังใหญ่เหมือนเดิม นะครับ ยิ่งต้นใหญ่ยิ่งสมบูรณ์ยิ่งดอกใหญ่นะครับ เชื่อผมนะครับ แดงอุดมทรัพย์เนี่ยนะครับนี่ ยิ่งต้นใหญ่ยิ่งสมบูรณ์ยิ่งดอกใหญ่นะครับจำไว้เลยนะครับ ยังไงยังไงก็ ถ้าต้นมันใหญ่นะครับ มันก็สมบูรณ์สมบูรณ์แล้วก็ทำให้ดูดอกตูมเขามันก็ใหญ่ตามขึ้นมานะครับเนี่ย เลี้ยงให้มันสมบูรณ์ไปก่อนนะครับ ใครเลี้ยงที่แบบว่า เลี้ยงอะไรนะเลี้ยงให้ใบเยอะๆไปก่อนนะครับ ปล่อยไปก่อนนะครับ ไม่ต้องรีบร้อนนะครับ ให้เขาสะสมอาหารไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเวลาออกดอกเนี่ย มันจะได้เห็นดอกแบบนะครับ แบบผมเนี่ยนะครับ จะสมบูรณ์มากนะครับ นี่ นะครับ มาดูดอกซ้อนตัวนี้นะครับ นี่ ตัวนี้ก็สวยนะครับ ดอกซ้อนตัวนี้นะครับ ออกคล้ายๆกับน้ำหวานเนี่ยนะครับ หวานเจี๊ยบนะครับ นี่ชื่ออะไรเนาะนี่ สวยงามเหมือนกันนะครับตัวนี้นะครับ นี่ สวยงามจริงนะครับเนาะ อย่างนี้แหละครับ เวลาเลี้ยงต้นไม้ถ้าได้เห็นดอกนี่โอ้นะครับ นี่สวยงามครับผมนะครับเอานะครับ 0980083074 นะครับ 0980083074 นะครับผมจากช่อง Bakhthong Channel นะครับผมก็ ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับนะวันนี้ท่านไม่ซื้อไม่หาไม่เป็นไรนะครับ เข้ามารับชมกันได้นะครับ วันหน้านะครับ เผื่อว่าท่านต้องการนะครับ ก็เผื่ออยากจะซื้อเนาะ ดูกันไปนานแล้วนี่ก็ มั่นใจแล้วล่ะ ขายชัวร์ๆแน่นอนเจ้าพ่อค้าคนนี้นะครับ นะครับ ท่านค่อยซื้อก็ได้นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ทักไลน์เข้ามาก่อนก็ได้นะครับ ทักไลน์เข้ามาเป็นเพื่อนหรือว่าจะติดตามทาง Facebook นะครับ Facebook เราก็มีนะครับ ทองชวนชมนะครับ เข้าไปติดตามมันก่อนนะครับอันนี้ผมก็นั่งแดงอุดมทรัพย์ไว้ อันนี้กิ่งเสียบครับ กิ่งตัดออกจากต้นนี้แหละครับ แล้วก็เสียบลงดินนะครับ พอมันสมบูรณ์เราก็มานั่ง แล้วก็เสียบยอดเหมือนกัน นั่งเนี่ย นั่งแท่นนะครับ นั่งขาต้นเลยนะครับ เนาะเข้ามาทักไลน์หรือว่าเข้าไปเป็นเพื่อนใน Facebook ก็ได้นะครับ ติดตามทาง Facebook ก็ได้นะครับ หรือจะ TikTok ก็มีครับ นะครับ TikTok ก็มีบักทองนะครับ ชื่อ TikTok นะครับ เนาะขอบคุณครับผม สวัสดีครับ